สิบ่ได้ยินอยู่บ่นี่ ฮะ คือเหลี่ยมคักแก <laughs> ว้าย เริ่มรถ ออนไลน์ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพามาตกปลาที่เก่าแล้วครับผม มาสองคนนี้เราครับพูดมาตกปลา
ครับผม กันอีกแล้ว
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดี เอฟซี
ไป
สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับผม ที่เขามารับชมนะครับ มื้อนี้ หนุ่มสกลพาลุยกับพามาตกปลาที่เราครับผม เช้านี่พากันมาแต่เช้าพี่น้องแต่ว่า <laughs> ไปไปบางน้ำเปรี้ยวพี่น้องโอ้ เออแมนบางน้ำเปรี้ยวนะครับบ่อสองร้อยปี มาตั้งแต่ตีห้าบุญพี่น้อง ฮอด ไปฮอดพุ่นแล้ว ก็ต้องปิดบ่อครับผม <laughs> บ่อเพิ่นเปิดวันที่เก้านะครับ ก็ต้องเลยกลับมา จากบางน้ำเปรี้ยวมา นี่แหละครับ คลองสนามบินสุวรรณภูมิคือเรานะครับผม มื้อนี้ก็สิได้แต้มได้ตัวบ่ก็ ก็ติดตามไปกันแล้วกันเนาะครับ
โดนละ
โอเคครับผมติดตามไปเรื่อยๆครับว่ามันสิมีแต้มบ่ ไปกันอีกครับว่า น้ำไหลแห้งบ่ บ่ไหลนะ
เราไกล
อาจจะร่มแห้งเลยเนาะพี่น้อง ร่มแห้งแล้วครับ เสียงดังเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่ถนน ถนนรถวิ่งไปผ่านไปผ่านมาเนาะครับ ก็เลย ขาล่มอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ วิวเบิ่มอยู่ <laughs> โอ้คักแน่เลย อืมเบิ่งแล้วครับมันเป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะนี่ มันก็เลยเสียงดังเนี่ย <laughs> โอ้ นี่แหละครับบรรยากาศ คลองสรงน้ำ สวยงามคือเก่าครับผม พูดเวลาบุญไกลๆบุญ นี่แหละครับเหตุผลที่มันเสียงดังปูบาปูบามันล่มแห้งหลายพี่น้อง เอา โอ้มันบอกว่าเห็นนี่มันบังร่มไหม ปลายังอ่ะ อ๋อโอ้ย เรามาใกล้ๆใกล้ๆดิ โอ้สวยงามนี่นี่เนาะ
ว้าว โอ้ ไอ้สวยเลยนี่
นี่เนาะใส่สวยเลยเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดครับผมโอเคครับหมันหมันตัวแรกพี่น้องตัวแรก โอ
รอ้เที่ยวแล้วรอเที่ยวแล้ว
งานตั้งนวลตั้งนานพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันสีเหี่ยวแล้ว คักแน่เนาะครับ
ลมมันแห้ง
อืมลมมันแห้งหลายเนาะครับเบิ่งก็รู้พี่น้อง เห็นหยังก็บ่ได้ลม ตีตึมตั้มตึมตั้มด้วยเนาะครับ โอ้ <laughs> นึกว่าสิบ่มีแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยรอดเหี่ยวแล้วรอดเหี่ยว <laughs> เออ คุณ อดได้บ่พูดป่า งุมงุมเศร้าๆอยู่ <laughs> เออ โอเคครับผม ตัวแรกครับผมตัวแรกมาแล้วมันหมานมันหมาน เนี่ย <laughs> โอ้ ว่าจะไปขังป่าอยู่ไม่ต้องเออเห็นแล้ว โอเคแล้วครับผม ลำที่สองครับ มาแล้วมาแล้วมาเลย เออปลานิลตัวสวยกว่าเก่าอยู่เนาะ ตัวงามกว่าเก่าอยู่ โอเคอยู่แบบเอาขังใส่ถังไปซะก่อน เอาลงไปให้มันตายเบิดเลยงั้น อืม โอเคครับผม ผมก็จะไปขังป่าอยู่พี่น้อง <laughs> ป่ากินเบ็ดเอาพ่ท่าน มาแต้มสองแล้วครับผม รอดเหี้ยวรอดเหี้ยว
มาเลย
<laughs> เออ ฮะ ช่วงนั้น โอ้ย
อ้า
เฮ้ย ยก
ปากกูพี่น้องปากกูดิ
สองตัวเอาโอ้โอเคพี่น้องโอเค
เรา
ได้พ้นแล้วครับผมได้พ้นแล้ว โอเคครับผม เออคือแนวเว้ยโอ้ยว่าสิบ่ได้พ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม พอได้พ้นแล้วพอได้ เขาเศร้าว่าได้กินได้พี่น้องเนี่ยหาทากินต้มปลาอยู่เลยว่าสิบ่ได้ต้มแล้ว โอ้ย ยังว่าได้ต้มอยู่ รอดแห้วรอดแห้วเมื่อนี้รอดแห้วแน่นอน ผู้ใดก็ว่าแต่ว่า มันอืม <laughs> เอ้ย ว่าแต่มันสิเหี่ยวว่ามันแต่สิเหี่ยวหลายเห็นบ่ล่ะ บ่เหี่ยวอ่ะ <laughs>
ตัวที่ทายว่าทันก็มีเด้
เออ ตัวบ่ได้ถ่ายกับพี่นะพี่น้องเพราะว่าเขาไปโยนไปไกลบ่ได้ครับผมโยนไปกลางๆผมมันบ่มีปลากินเลย โยนไปรอฟังนี่สี่ห้าเมตรนี่ดึงเทื่อเดียวมันก็ถึงฟังแล้วพี่น้อง <laughs> มันก็เลยเปิดคลิปนำมาท่านครับ เอ้ย
ไหนล่ะ เอ้ยตัวงามตัวงาม ใสงาม เดี๋ยวก็ลุดลงน้ำนู่นหรอก โอ้ตัวสวยอยู่โอเค
ไปแคบแล้วครับผม
ได้ปนแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะเฮ็ดกับข้าวกินก่อน
คุณ กำลังคว้าปลาต้มอยู่พี่น้อง <laughs> เออ อืม หนังอ่ะ ต้มปลา เขากันหนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังได้สิต้มปลาสู้กินบานเลย หิวเขาแล้ว อืม แล้วแต่แล้วมันหลายตัวเลยมั้งมัน นั่นแหละ สามสี่ตัวก็พอ กินว่าหมดดอก อืม <laughs> ลอยปลาพี่น้องเอ้ยลมมันแห้งหลาย ลมมันแห้งคัก หมอเดือนละบ้างป่านนี้ อืม โอ้โหอยู่ตามตัวพ่อมากครับ ตามตัวพ่อ ทานเปียกเนาะ เทพขามนี่ยังระบ่นี่ ฮะ เทพขามแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวก็เงียบไปเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เงียบไม่กินเลยเลย คงว่าเป็นอะไรวะ เบิดป่าแล้ววะ หรือมันพักเบรกแล้วบ่ป่าก็ได้ <laughs> เออ โยนไปใกล้ๆป่ามันดึงบ่ค่อยทันป่า อืมเอาวะข้างหลังหลังอ่ะ เป็นเลยอ่ะสันกริงกริงอยู่งาน
เบิ่งตัวปลาได้ดู ถ่ายยามไหนก็ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เอ้ย สวย สวยงามตามท้องเรื่อง
อย่างงามเลยสุด
อืม
ยอดเลยครับผม
<laughs>
มามา
มันกินไก่วะเป็นบ่กินนี่ โยนไก่วะเป็นบ่
เนี่ยพี่น้อง เนี่ย แม่นคอนเทนต์นี่ติดแท้ๆเลยนี่
อืม
เอาไปมัน ยึดยากพี่น้องเลยเสื้อติด
อืม
ชิมดูแซ่บอยู่ว่ะ
อืม มีแห้ง
<laughs>
มีแห้ง
เห็นบ่
อืมใส่มะขามก็
นัวบ่
ใส่มะขาม ต้มมาใส่มะขามอ่อน
อืม
แซ่บอยู่แหละ
แซ่บบ่
แซ่บ
สุกยังซำนี่
สุกแล้ว
เอาผักมาใส่ ใส่แล้วก็พอเลยใส่ยางก็ นี่มันหอมแล้วนี่
หอมเลย
แม่น หอมใส่กระปุกเลยแล้ว
รวด สดๆพี่น้อย อืม ว่าผมจะเดี๋ยวว่าทานหมดบอลมีพยา
<laughs> เอ้ยเนาะเห็นไหนคือคือวะ โอเคโอเค
คนนี้ได้
คุณ เห็นเขาเหาะอยู่พี่น้อง
มามากินข้าวครับ กินข้าวเช้าด้วยดิ
กินข้าวเช้าครับผมกินข้าวเช้าน้ำกัน ไง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บคือเก่า โอ้ยบวงเอาอยู่ตรงไหนนี่ โอ้ย เละ ปลาเละเละ
คือเนาะเสียง
นั่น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 
ปลากินเม็ดเลย ไอ้จะบอก
ตัว <laughs> มันยามไม่พอมันก็ไปแล้วล่ะ
ไอ้เนี่ยมีแล้ววันนั้นบัวทันเลยครับ เดี๋ยวที่เขาก็ละมั้ง อืม นี่โอ้ต้มปลาไปแต่แซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ยสดสด
เออ เอาสดๆเลย
สดก็นี่ก็
อืม
กินได้น้ำมาแล้วพี่น้อง <laughs> สดกว่านี้มันมีแล้ว
แมน
มันน้ำมันร้อน มา มียาเรานี่สด
แซ่บป่ะ
ข้าวอย่างเดียว
กินข้าวแล้ววันนี้พี่น้องมากินข้าวเที่ยงข้าวเช้าน้ำกันครับผม
เอา ผู้เดียวหาพวกมันครบ
อืม
พวก
ผมเพชรอยู่ผมว่าเอาพระท่านพี่น้องเอ้ยฝน ข้าจะ มาพี่น้องกินข้าวบ้านเนี่ย หนาเลย อันนี้อ่ำตามเลย
จริง
อยู่ไหนกัน เอ้า ไม่รู้นั่นเนี่ย ผู้รู้สีแดงคุณ เออ ไม่ได้ตับเกลียวเนาะ
ๆแล้ว
ตำกันว่า
โอ้มาตามแล้ว
ตำนะ
บ่ไหวแล้ว
เขาได้หนึ่งกันบ่เนี่ยโอ้เขาอยู่ไงหมดเลยอ่ะ
บอกให้ปั่นเนาะ
น้ำจึงน้ำนะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม นี่กัน
ความยังเรียน เขาเลยพี่น้องกินข้าว
อาจารย์ครับผม รถของพี่น้องเลย ยังไงครับ
ไปร้านแล้ว
ไปให้แล้ว ไปแล้ว อืม
ลองลอง
หนึ่งเข่าพี่น้อง มันล่นติบเข่า
ปักทองปักทอง <laughs> ปักทองมาเขา <laughs> ได้บอกแฟนป่าบอก
ไม่บอก
มา
มาเว้ย
ปลาสดๆจากไร ตัวใหญ่เป็นไงเนาะ
อืม เฮ้ยมัน โอ้ยเอาเร็วเลย
น้ำหลายหมด
น้ำในหม้อหลายพวก อยากกินข้าวก่อนพี่น้อง
ขอกันเยอะครับพี่น้องเอ้ยหิวข้าว เอาเศร้ายังล่ะ ฮะ สบาย เปิดน้ำลอกทีละ เปิดน้ำลอกไว้ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ เอามาดีเนาะ เอา มีอยู่บ่มี ตายไว้ เออปลาเต็มเยี่ยมเนาะ
เออ เห็นแล้วเห็นยัง ไปดึงนะเห็นมันน้อย
หาได้
ทางไหนล่ะ ฮะ
ปากกายหรือเปล่า
หมวกหวายเห็นตัวอยู่ เห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่ขาวหูดตัวบอกตรงไกลวะ
พี่ทำไมเราเอาเบ็ดขึ้นก่อนเอาขึ้นไปเลย เอาเบ็ดขึ้นเลย อันนั้น ลงจับเลย จับหางมัน เอาขึ้นมาเลยไม่ได้ ปลากาย ตองไม้
ดึงไปเรื่อยไปเรื่อย
เรียกว่ามันกินปลาติดอ่ะ
อืม ยังไงสิเห็นหุงเนาะบัดนี้เบียดเรือ
โอ้ยมีอย่างตักเออ
มีหยังตักเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้เนาะบัดนี้
สวิงไม่มี
โอ้ โอ้ย
โอ้ตัวยังไงพี่น้องเอ้ย
ยังไงพุ่นวะ
โอ้
เบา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  เห็นบ่บุญพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้องเอ๋ย
ไปที่นี่นะ อืม รอด รอดแห้ว วัน
เป็นยังไงล่ะ
หายังมันหายังมันจับมันนี่
เป็นยังไง ฮะ
มันหลุดได้ดิ
เป็นยังไงล่ะสิครับมันได้
ลงไป ถอยกัน ลงยืนรอกัน ลงไป แล้วพี่มายืนยืนเฉยๆกัน
ข้างมันขอข้างมันไม่ขาดหรอก
ลงลง ว่ากล้อง
ครับแล้ว เจ้าปลา เราไม่รู้คือกัน
โอ้พี่ตะวันไปซูมกล้องบ่
มันมันอ่ะ มันมันเลย
อย่าไปจับเอ็ดอย่าไปจับเอ็ด วาง นั่น ปุ๊บ ปุ๊บ วางเบ็ดวางเบ็ด โอ้ สุดยอด โอ้ เฮ้ย ผลงาน ปากกายอยู่เนาะปากกาย เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนดีรุดมือ เอ้ยสำเร็จเว้ย พูดอ่ะ
เลยพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวได้วางเบ็ดก็ กล่องก็จับไปทางไหนอู้นี่ โอ
จอด้เลยพี่น้องเลยถ่ายรูปถ่ายรูปมั้ย
ยน้องเอ้ยพูด
ถ่ายรูปมั้ย
มันย้อน เออเออนั่งไว้นั่นเลยแล้ว ปลาติดเบ็ดพี่น้อง โอ้ เอากดเบ็ดก่อน กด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 ลงกดกด โอ้ยสำเร็จสำเร็จ
เบิ่งเลยถ่ายรูปเป็น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอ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  โอ้ ปักไงพี่น้องอ้า ไงพี่น้อง
คักโก้ดิพี่น้องคักโก้ของเท่
โอ้โห
ของเท่
สุดยอดครับผม
เออ
โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องแต่ว่าเกือบสิบโลมั้งเนี่ย
เอากระสังในมาใส่ นี่จะได้ใส่
โอเคครับโอ้พี่น้องใส่แล้วก็จ้างน้อยอ่ะ
เสือกมัด
ฮะ
เสือก
เสือกลอยเนาะ
อืม มันจะมุกยกเงือไว้อยู่ เสือก เสือกอันนี้อยู่ที่แขน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอยู่มุมเนี่ยเนี่ย เตรียมต่อ ใส่ เสร็จแกะแล้ว สำเร็จ ลอยลอยมันเริ่มมันจบเลย ลอยมัน เอาไว้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน นี่มันมัน เก็บไว้ ตายไปแล้วเนาะ ไปรูด ไปวัดวัดรูด แหม ไปลงไป โอ้ ไป โอ้ยเชือกประจับเลยเนาะ ไม่รู้เรา ไปตัดเอาเด้อ ไปครับไปลามไปก่อนพี่น้องลามก่อน
<laughs>
มีใคร
เออมีแนวใส่ครับผม มันตายว่าจะตายหมด โอเคครับผม
สี่ห้าโลอ่ะ
เดินมาแล้วครับโอ้ เลื่อยเข้ามา ประมาณหาหกหกเหรอ
โอ้เปียกหมดนะ
โอเคครับพี่น้องว่ามันลามง่วงเหรอ
เนี่ย เออใส่งามใส่งาม
ดึงเบ็ดเกือบตกน้ำอ่ะ เบิ่งน้องโอ้ใส่สุดยอดเลยตัวนี้
ใส่สวยใส่สวย อืม อ้วนตุ๊บ
เออเบ็ดอันเดียวนี่เลย
<laughs>
เอา
โอเคโอเค
อันนี้มันพักเหรอ
อืมใส่ใหญ่ละ
ผ่าจะไปทางไหนผ่าก็ได้ เมือง อืม บรรยากาศก่อนสิกลับครับผม ไปไกลซื่อๆนะครับฮอดบางกับเจ้าที่เจ้าปิดบ่อ กลับมา บ่พ้น คลองสรงน้ำคือเก่านะครับ เออบรรยากาศคลองสรงน้ำเฮาก็ยัง โอเคเนาะครับ มันก็สิสะท้อนสะท้อนแสงได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คุณน้องพี่ครับผม บรรยากาศ อืม บรรยากาศจังซี่แหละนี่ อืม โอเคครับผม ได้เก็บเบ็ดละบาดเนี่ย เดี๋ยวจะได้รูปปลาร่วมให้เบิ่งเนาะครับ ว่ามันได้จักตัว <laughs> ทางผีก็อำตามอยู่พี่น้อง ว่ามันได้ อืม
เอเซ ดูดิ
ยังอยู่บ่ ตายแล้ว โอ้ยมองแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เรายิ้มน้ำแล้ว
โอ้ยบ่ได้ยินเนี่ย
เห็นไหนอ่ะ สุดยอดปะหันข้างนี้หันข้างนี้ โอ้ยาวซ้ำกันกับคนเลยวะ <laughs> นี่ครับเลย ปลาปลานิ่นครับผม จ้ะปลานิ่น นี่ก็ว่าง
เข้าบ่ได้
เขาหังไม่ได้หรอก เอาจะเลยบ่
แกะเสื้อ
มามาโอเคโอเค ภาพรวมครับผม แค่แค่นี้แหละครับ <laughs> เออ นี่แหละ เออฝาเทมือนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากลับแหละนะครับผม พี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามรับชม ผมสกลพาลุย มาสองคนด้วยกันครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ไปครับ
โชคดีปีใหม่นะครับทุกคน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกคนครับผม
ติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อ อยากที่ไปบอกไหนหรอก
<laughs> คลิปหน้าจะไปตรงไหนเบอร์กันครับ